มาดิ มาดิ เรียบร้อย โอ้แรง แรงจัด
アレス、
เอาทาง
みんなやっちまえ。
โอเค อ้าว ตาย
余裕だ。
เรียบร้อย ปั๊บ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  นี่ไง
余裕だ。
สวัสดีเพื่อนคนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นนาคอสใน iPhone สิบเอ็ด กันนั่นเองนะครับผม แล้วผมปรับภาพสูงสุดด้วยนะฮะ เออ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะเกมนี้ ซึ่งนาคอสก็ไม่ได้เล่นนานเนาะ วันนี้เรามาไต่ใน rank Con นะครับผม อ่า ไต่ rank Con ตึงๆ ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น ไปลุยกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไง ลุยกันเลยครับ ใครที่ดูอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ
次元の力の匂い。
โอ้ยแล้วแดงมีคนเอาไปด้วย ไม่นะเรียบร้อย แท็กกลางแป๊บฮะ เอาตังค์เล็กน้อย โอ้ย โอเคเดี๋ยวผมจะเลื่อนอันนี้ขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยว เพราะว่า skill หนึ่งนาคอสมันลากลงไม่สุดนะฮะ ผมก็เลยต้องแบบปรับเลื่อนมาลงมาหน่อย
あの女二人は
ซึ่งแปดพับผมก็ปรับเลื่อนขึ้นไปนะฮะเออปรับเพิ่มขึ้นไปไม่ใช่ลงมา
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ปรับเลื่อนขึ้นไปหน่อยนึงนะฮะ เพื่อให้ skill หนึ่งมันลากสุดนะฮะ เออ ประมาณนั้นนะฮะ มี มีตัวที่ลากสุดก็จะมีนาคอสกับคีร่านะฮะ ที่จะลากลงสุดได้นะครับ ประมาณนั้น ก็ลองเอาไปเล่น ลองเอาไปเลื่อนแล้วลองไปปรับใช้กันดู ใช้เวลาแบบใช้เวลาชินไม่นานนะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ใช้เวลาชินไม่นาน แป๊บเดียวก็ชินแล้ว
そもそも無理な話。
นะครับแต่ถ้าสลับ skill เนี่ยอันหนึ่งมาไว้สองสองไว้หนึ่งเนี่ย บางคนไม่ถนัดไง เออ มันต้องฝึกอีกเยอะนะฮะ แต่ถ้าเลื่อน เลื่อน เลื่อน skill ลงมา คือมันฝึกแค่แป๊บเดียวนะฮะ ฝึกแค่แป๊บเดียว แค่ให้นิ้วมันตรงเฉยๆ โอ้ยเทลมันไม่มาใกล้เลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร
次元モンスターと
ตีไปเลยแล้วกัน
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
เดี๋ยวมันก็จะลากลงสุดนะฮะ มันก็จะทำให้เราพิ้วขึ้นในระดับหนึ่ง
まだわからない。
แล้ววันนี้เราเจอเอเลนดอร์ด้วย ผมจะออกเป็น damage ล้วนนะฮะ damage แบบล้วนเลยนะฮะ โคตรแรงเลยนะครับ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。力がみなぎってくるのを感じる。
โอเค ได้ครับได้ ไปครับลุย เหมือนลิงกำลังจะกลับบ้านใช่ไหมกลับบ้านไปแล้ว โอซาต้าบิน คือเล่นนาคอสสาย damage ก็ช่วงแรกฟาร์มไปก่อนเขาฟาร์มไปก่อน เล่นไปอุ้ยเพื่อนเราได้ด้วยเออ ได้หรือเปล่า ปึ๊บปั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 บ
アレス、みんなやっちまえ。
เฮ้ยไม่ได้อึบอึบใจเย็นเอือกอึบโอ้ยเกือบ
行くぞ。
เล่นเกมสู้เอเลนดอร์ไม่ได้เลย อ๋อมันได้ธนูเลยนี่ว่าก็ว่าอยู่
次元突破。
โอเคลุยกันต่อไม่ออกดีกว่าครับรองเท้าโบเคนมา แบบเจาะแรงๆรอละครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคได้เมื่อกี้ผมน่าจะเข้าเอเลนดอร์เข้าเอเลนดอร์เอเลนดอร์ตายแล้วเนี่ย
余裕だ。
สตาร์บิน
行け。
นี่ไง โอเคเรียบร้อย ได้มาแล้วหนึ่งตัว แต่ว่าถ้าไม่ออกรองเท้ามันจะเดินช้าหน่อยแล้วก็จะโดน ซี ซี ไปเล็กน้อยนะฮะ ผมอาจจะมีเล่นบน iPhone สิบเอ็ด บ้างอ่า อ่าแปดพัดบ้างนั่นเองครับสลับกันไปนะครับผม สลับกันไปครับสลับกันไป
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
มาดิ มาดิ มาดิเรียบร้อยตายไม่ได้ขยับนะฮะแพนด้ามาซ้อนพอดี <laughs> คือแรงเวอร์เวอร์
のを感じる。
เฮ้ยช็อตเมื่อกี้ยังพริ้ว หนึ่งสองหนึ่งฮะ ซึ่งผมมาเล่นก็รู้สึกว่ายังไม่ชินมือนะ เพราะว่าโทรศัพท์อ่าเออ โทรศัพท์สิบเอ็ดอะหน้าจอมันมันเล็กกว่าหน่อยนึงมันเล็กกว่าหน่อยนึงปุ่มมันเล็กกว่านิดนึง ต้องใช้ความชิน
あの女使い、
แต่ว่าหน้าจอมันกว้างกว่านะฮะมันยาวกว่า
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
เออมันยาวกว่า เป็นแนวนอนก็จะเห็นขอบขอบดำบนขอบล่าง ขอบล่างดำบนล่างนะฮะ
行け、アレス。
แต่ไม่เป็นไรเฮ้ยตายไหมเนี่ยเป็นดาวเรา ไม่น่าตายรอดปะ อย่างนี้ได้กลางนะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ได้กลางนะเนี่ยเรียบร้อย เดี๋ยวล่างเคลียร์คลิปหรือยังน่าจะเคลียร์แล้วนะ โอเคโอมิอามามา เน้นล้วง carry นะแบบชุดเดียวตายอะไรอย่างนี้นะ ปั๊บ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 อืมรอดไม่เป็นไร
アレス、みんなやっちまえ。
ชึบ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
เกมยังเนิบๆอยู่นะ ดักครับดัก รอ Eland'orr โผล่
ของเราถูกโจมตี
ไม่โผล่เหรอ นี่ไงโผล่ละ
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。
เอ้ย เฮ้มานี่สิ เฮ้ย
行け、アレス。
อ้าวกลับไปทำไม โอ้แล้วผมแบบ ไม่ได้ตามค่าได้ไงประเด็น ปะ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 อุ๊ยอูแรงแรงจัง โอ้โหนี่ตาโร่เนี่ยเมื่อกี้ โตโร่นะเมื่อกี้
行け、アレス。
โอเค
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
มาได้บับบูละ ตอนนี้พอตังเราเริ่มเยอะแล้วเนี่ยเราจะตีแบบ carry ฝั่งนู้นแรงมากนะนี่ดูได้โอมิอาร์มแล้วอย่างไวนะฮะ
俺の力にふさわしい。
ต่อไปดับแดง แรงมากบอกก่อน เดี๋ยวช้านิดนึงนะแต่เราเคลื่อนที่ด้วย skill นะไม่เป็นไร พิวอยู่แล้วครับ
アレス。
แต่แนะนำนะถ้าเจอ ซี ซี เยอะก็ให้ออกรองเท้าเหอะ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ขยับ เอ้ยเอ้ยอะไรวะน่ะ ได้ไหมสวยแพนด้าได้ไป
みなぎってくるのを感じる。行け。
โอ้ยด้านบนตายไหมเนี่ย มาถึงสาม อุ้ย
余裕だ。
อุตส่าห์ดักเงาโดนผลักนี่ไง เอ้ามันวับวิบวับ อุตส่าห์จะดักโดนผลักเฉยเลยกวนตีไม่ทันนะเมื่อกี้
アレス、
เอ้าผิดทาง
みんなやっちまえ。
โอเค วิชาดามา แต่เพื่อนเราตายเลยวะ อ้าวตาย
余裕だ。
เรียบร้อย
感じたか。
ขึ้นโดนเฉียดเฉียดนะเมื่อกี้
すべてを凌駕した。
โดนเฉียดเฉียดยังตายนะ
この圧倒的な力を。
行け、アレス。どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ดักครับดักเผื่อมีใครหลุดมาแถวนี้
行け、アレス。行け、アレス。力がみなぎってくるのを感じる。
มีใครมาไหม เอเลนดอร์ ปับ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
アレス、みんなやっちまえ。
โอ้โห เกือบตายนะฮะเมื่อกี้
アレス、
<laughs> บางเฉียบคือโดนเอเลนดอร์ยิงตายแล้วเมื่อกี้
俺の力にふさわしい。
เอาริง
余裕だ。
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ ชืบชืบปั๊บอุ้ยงัดไม่โดนไม่ไม่ โอเคเมื่อกี้เราพลาดนะฮะงัดงัดลิงไม่โดนไง งัดลิงโดนเราก็ไม่ตายนะมีงานไม่โดนเราลิงสวนขี้ทุกดอกฮะ พลังดวง
行け、アレス。よし。
นี่ไปแล้วลิงมันเอาจัด
これから、これこそ、俺の力にふさわしい。
เอเลนดอร์ด้านบนยังไง ปั๊บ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 โอ้โหสุดจะแรง
アレス、みんなやっちまえ。
ไม่มา ไม่เป็นไรเราไม่ตามฮะอย่าโดนสวน แต่อันติเราจะมานะอุ้ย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 
行け、アレス。
นี่ไง เอ้าแล้วไวเลตได้เฉยเลย บารมีนาคอสแท้ๆ
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
ต่อไปผมจะออกเป็นดาบคีเองนะเร่ง damage แบบแรงๆ ปั๊บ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 
余裕だ。行け、アレス。
บูคีสี่พันมาดิ
行け、
ปุ๊บ
アレス、アレス、
โอ้โหไม่ได้
みんなやっちまえ。
นี่ไง ตายซะ <laughs> ก็กลับมาเอาได้ครับนั่นน เนี่ยเห็นไหมพอ skill หนึ่งมาลากลงสุดได้ มันมันตามได้ไกลขนาดนี้นะท่านผู้ชม อย่างช็อตเมื่อกี้นี่ผมลากลงสุดเลยนะ แบบมันตามมาได้ไกลมากนะฮะ สำหรับทางนี้ กบจุดอ่อนนาคอสไปเลยอะ่ะ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ปรับ skill ขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ <laughs> อย่าลองทำ bug ตรงนี้มันได้ไหมอะ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
ของครับของ ไม่ใช่กร วิลิง วิชึบ เอ้า <laughs> หายอย่างไวนะฮะเมื่อกี้ ตีติดคริ หายอย่างเร็ว รอครับรอตอนนี้ มีใครจะมาหรือไม่อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ๋อไม่อยู่ เหมือนมันจะแอบหมดเลยอ่ะ
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
โอ้ ได้ไหมได้ไหม
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
อุ้ยเอเลนดอร์เจ็บจัดอย่างนี้ผมต้องเข้าแล้วป้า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 อ่าไม่โดน
アレス、みんなやっちまえ。
จะตายไหมเนี่ยผมตายไหมเนี่ย โอ้ หาดูเลือดแป๊บวิริงริง โอ้โหเดี๋ยวมันทุบคีผมเลยเหรอ เอ้ยแต่มันจะจบเลยเคียวมา เคียวมาเลนดอร์กับเทรลโอ้ยชุดเดียวน่าจะตาย นี่ไง
余裕だ。
โอ้แรงขนาดนี้
俺を。
แรงขนาดนี้คืออะไร นี่มันเซตแก้ทาง carry อยู่โดยตรงต่อให้พิวแค่ไหนแม้แต่ Eland'orr ก็โดนชุดเดียวตายนะฮะ โอเค อ่าตอนนี้สามดาวนะครับกำลังไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย